สำหรับช่วงนี้เนี่ยก็ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าฝุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจะเป็นโมเลกุลใหญ่ๆหรือว่าโมเลกุลเล็กๆถึง PM 2.5 เป็นต้นนะคะทีนี้เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงไปสถานที่นั้นไม่ได้หรือว่าเรามีการป้องกันแล้วแต่ว่ายังไม่ดีพอก็ยังมีฝุ่นที่หลุดลอดเข้าไปในจมูกหรือว่าในหลอดลมของเราเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันว่ามีวิธีที่ถ้าเกิดว่ามันหลุดลอดเข้าไปในจมูกเราแล้วเนี่ยเราจะล้างมันออกยังไงดีค่ะ ก่อนอื่นก็คืออาจจะใช้ตัวไซลิงเนี่ยขนาดส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็ขนาดประมาณ 20 ซีซีนะคะแล้วก็น้ำเกลือก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีขายอยู่แล้วเป็นน้ำเกลือที่เป็น 0.9% normal saline นะคะแล้วก็อาจจะใช้เป็นอ่างล้างหรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับเวลาที่น้ำเกลือไหลออกมานะคะแล้วก็แก้วสะอาดนะคะแล้วก็เบื้องต้นเลยก่อนอื่นก็คือล้างมือให้สะอาดก่อนแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยก็จะมีจุกล้างจมูกด้วยก็คือเพื่อที่จะติดไปกับไซลิงเพื่อให้เวลาล้างฉีดล้างเนี่ยแน่นมากขึ้นค่ะ พอเราได้อุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ยตัวน้ำเกลือเนี่ยค่ะบางคนก็อาจจะแนะนำว่าให้เอาไปอุ่นก่อนเพื่อให้มีความอุ่นนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะโดยระดับความอุ่นเนี่ยไม่ต้องร้อนมากก็ได้อาจจะแค่ลองเวลาเทสอะค่ะลองเอามาหยอดที่มือเบาๆแล้วดูว่ามันอุณหภูมิพอดีหรือยังนะคะแล้วก็เทน้ำเกลือใส่ลงไปในแก้วนะคะแล้วก็เตรียมไซลิงเนี่ยเอาไปติดกับจุกถ้าเกิดว่าเรามีนะคะแล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาสักประมาณ 20 ซีซีค่ะหลังจากนั้นก็หลักการก็คือเราไม่อยากให้เวลาเราฉีดน้ำเกลือเข้าไปเนี่ยค่ะคนไข้จะเกิดการสำลักได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราจะก่อนที่เราจะฉีดล้างน้ำเกลือเนี่ยแนะนำว่าให้กั้นหายใจค่ะแล้วก็อาจจะโน้มตัวไปด้านหน้านิดนึงแล้วก็ฉีดน้ำเกลือเข้าไป เลือกข้างไหนดีโดยส่วนใหญ่เขาก็แนะนำว่าให้เลือกข้างที่จมูกเนี่ยโล่งๆก่อน พอเราฉีดเข้าไปแล้วปุ๊บ น้ำเกลือเนี่ยอาจจะไหลออกมาจากจมูกอีกข้างนึงหรือว่าไหลออกมาที่ปากได้อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าช่องต่างๆเหล่านี้มันต่อกันได้ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเนี่ยก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วล้างเท่าไหร่ดีล่ะอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ล้างจนรู้สึกว่ามันสะอาดโล่งดีหรือว่าน้ำมูกหรือว่าน้ำเกลือที่ออกมาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใสแล้วเรารู้สึกสะอาดโล่งดีโอเคนั้นก็พอแล้วนะคะทีนี้พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยทำยังไงก็บางคนก็อาจจะมีน้ำเกลือที่ค้างๆหรือว่าน้ำมูกค้างๆอยู่ก็อาจจะสั่งออกมาเล็กน้อยได้แต่ไม่ต้องถึงขั้นต้องสั่งแรงนะคะก็อาจจะแบบปิดข้างนึงแล้วก็สั่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปิดข้างนึงแล้วก็สั่งอย่างเงี้ยค่ะพอล้างจนสะอาดดีแล้วก็แนะนำว่าให้เก็บทำความสะอาดล้างอาจจะเอาอุปกรณ์เนี่ยไปล้างด้วยน้ำยาล้างจานก็ได้หรือว่าน้ำสบู่ให้สะอาดแล้วก็เอาไปผึ่งให้สะอาดหลังจากนั้นก็ล้างมือก็เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ ข้อควรระวังในการล้างจมูกนะคะ ก็คือเนื่องจากในจมูกเนี่ยมันจะไม่ใช่รูที่แบบว่าตรงไปโล่งๆเลย ด้านข้างเนี่ยมันจะมีเนื้อเยื่อที่อาจจะยื่นออกมาคล้ายๆเป็นชั้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฉีดเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงว่ามันไปโดนด้านข้างอาจจะทำให้ตัว จมูกเนี่ยมีบาดแผลหรือเลือดออกได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราฉีดไปโดนตรงสันกลางจมูกก็อาจจะทำให้มัน เป็นแผลหรือว่าเป็นถลอกได้ อันนี้ต้องระวังอันนึงก็คือตัวปลายจุกเนี่ยมันอาจจะไปโดนตัวเยื่อบุในจมูกของเรานะคะ อีกอันนึงก็คือเวลาฉีดเนี่ยอย่าแรงจนเกินไป เพราะว่าเคยได้ยินเหมือนกันว่าบางคนเนี่ยฉีดแรงจนเกินไปจนเข้าไปจนถึงตัวท่อปรับแรงดันหูที่อยู่บริเวณด้านหลังโพรงจมูกอะค่ะ ก็จะทำให้มีอาการหูอื้อได้ อันนั้นก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราโดนฝุ่นมา แล้วเรามีอาการระคายเคือง คัดคันจามน้ำมูกไหล หรือว่ารู้สึกว่าจมูกสกปรกมากก็สามารถล้างได้ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ เขาก็มักจะนิยมล้างกันเช้าเย็น แต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าเวลามีอาการเราก็สามารถล้างได้ค่ะ